ที่หมู่บ้านเล็กๆในชายแดนใต้ เช้าเหมือนทุกวัน แต่ในหัวใจเด็กคนหนึ่ง มีบางอย่างไม่ธรรมดา เขาชื่อว่าอามีน เขาอยากเรียน เพราะเขาเชื่อว่าเรียนดีมีความสุข ไม่ใช่แค่เก่งในห้อง แต่คือเก่งในชีวิต กระเป๋าใบใหญ่หนักแค่ไหน อามีนก็ไม่บ่น เพราะเขารู้ว่าทุกความหนักของหนังสือที่เขาแบกไว้ คือบันไดให้เขาพาครอบครัวออกจากความลำบาก สำหรับอามีน เรียนดีคือการได้เรียนในทุกวัน แม้ไม่มีอุปกรณ์การเรียนที่แพงๆเหมือนคนอื่น และมีความสุข คือการได้กลับบ้านมาเล่าเรื่องให้แม่ฟังด้วยรอยยิ้ม ที่โรงเรียนอามีนและเพื่อนๆ ต่างวาดฝันกันเต็มกระดาษ เมื่อครูไฟซอนถามถึงอนาคต ซีตีอยากเป็นครู ยะฮยาอยากจับปลา ส่วนอามีนอยากเป็นนักประดิษฐ์ เพื่อช่วยคนในหมู่บ้านให้อยู่ดีกินดี แม้ฝันจะใหญ่ แต่เขาเชื่อว่าความฝันเริ่มจากห้องเรียนเล็กๆที่นี่ เด็กบ้านๆ เล่นบ้านๆ หัวเราะบ้านๆ แต่ความสุขไม่บ้านๆเลย เพราะความสุขของเด็กไม่ได้วัดจากมือถือหรือห้างสรรพสินค้า แต่วัดจากเสียงหัวเราะบนพื้นดินที่พ่อแม่ปลูกมันมา เรียนดีมีความสุข คือการได้เรียนรู้จากชีวิตไม่ใช่แค่ในหนังสือ บางบ้านเปิดไฟแอร์เย็นฉ่ำ แต่บ้านอามีนมีแค่ตะเกียงกับหัวใจที่ร้อนแรง พ่อแม่เฝ้ามองลูกชายที่ก้มหน้าอ่านหนังสือ โดยไม่เคยบ่น ไม่มีคำว่าเหนื่อย เพราะเขารู้ว่าความรู้คือของขวัญที่พ่อแม่ให้ไม่ได้ แต่เขาจะคว้ามันด้วยตัวเอง ในวันนั้น ชื่อของอามีนคือเสียงที่ทุกคนตบมือให้ เขาอาจไม่ใช่ที่หนึ่งในวิชาคณิต และไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง แต่เขาคือที่หนึ่งในเรื่องความตั้งใจและความมีน้ำใจ ครูบอกว่าเด็กที่เรียนดี คือเด็กที่เรียนแล้วไม่ลืมรอยยิ้ม และเด็กที่มีความสุข คือเด็กที่ไม่ทิ้งความฝัน เรียนดีมีความสุขไม่ใช่แค่เกรดเต็มร้อย แต่คือการได้เรียนในที่ที่มีรากเหง้า มีวัฒนธรรม มีบ้าน มีครอบครัว และถ้าใจยังอยากเรียน แม้เป็นแค่นกเงือกในป่าก็จะบินได้ เพราะมีความสุขจากการเรียนรู้ที่แท้จริง